สวัสดี ผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับ ผมมี พระมาให้ชมกันหนึ่งองค์ครับ นี่คือพระสมเด็จ รุ่น100 ปี ปีพ.ศ. 2515 นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ รุ่น100 ปีนะครับ พิมพ์ รูปเหมือน สมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสี พระพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพุฒาจารย์โต คือ เป็นพระสมเด็จรุ่น100 ปี พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพุฒาจารย์นั่งขัดสมาธินะครับนั่งขัดสมาธิ อยู่ในซุ้มระฆัง นั้น รายละเอียดองค์พระด้านหน้า องค์พระ สมเด็จพุฒาจารย์จะสูง กว่าระฆังนะครับ สูงกว่าระฆัง ขอบด้านข้าง จะหนาหน่อยครับ สำหรับเนื้อมวลสารจะออกสีขาว ขาวอมเหลือง เล็กน้อยผิวเรียบ ค่อนข้างใส มีคราบ น้ำมันเคลือบผิวบางๆผิวจะแห้ง นุ่มนะครับมีรอยย่น เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น100 ปีนะครับพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพุฒาจารย์โตจะแบ่งเป็น2พิมพ์หลักๆนะครับก็พิมพ์หน้าใหญ่ แล้วก็พิมพ์หน้าเล็กนะครับสำหรับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ ห่วงตื้นนะครับห่วงตื้นก็จะนี่ครับดูลักษณะห่วงครับจะไม่ลึกเท่าไหร่ขอบห่วงจะ แบนหน่อยครับ สำหรับพิมพ์อื่นก็หาข้อมูลนะครับชมได้ ทาง Google นะครับทาง Google ก็พิมพ์ไปว่าพระสมเด็จ วัดระฆังรุ่น100 ปีนะครับ สำหรับพระสมเด็จ พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตนะครับองค์นี้พิมพ์ หน้าใหญ่นะพิมพ์หน้าใหญ่ห่วงตื้นนะครับก็น่าจะ ไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับก็จะมี นะครับสังคตินี่ก็จะโค้งนะครับโค้งมน มองด้านขอบครับขอบด้านข้างด้านหลังตรงนี้ไม่มี พิมพ์ตาของวัดนะครับ จะมองเห็นเป็นใสๆนะครับสะท้อนกับแสง จะมีรอยนี่ครับรอย ด้านหลังจะมีรอยนะครับก็จะมี นะครับลักษณะวรรณะของผิว นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับ